เพราะมันเจ็บเนี่ยเจ็บจะเดินก็เจ็บเดินได้ก็นิดเดียวหรอก
มันจะมีช่วงที่แบบพ่อปวดอีกข้างนึงมากเลย เอาเตารีดอะค่ะ มาประคบเองอะเขาปวดมากอะแต่เขาไม่ได้บอกลูก แล้วหัวเขาเนี่ยเป็นรอยช้ำหมดเลยค่ะ เป็นรอยแดงเนี่ย แล้วถามว่ารอยอะไรบอกว่าเอาเตารีดหน้าเพราะว่าคิดว่ามันหายปวดถ้าทำแล้วมันหายปวดอย่างเงี้ยค่ะ หนูรู้ว่าพ่อเสียใจ
เพราะว่าทำงานเทศบาลกวาดขยะอยู่บนรถนี่วิ่งเทขยะทำทุกอย่างตอนที่ว่าเจ็บเพราะว่าทำไม่ไหวแล้ว
อยู่บนรถ
เขาทำงานหลายอาชีพมากนะทำงานก่อสร้างมาก่อนแบกข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเริ่มทำงานก่อสร้างไม่ไหวแล้วมาทำงานที่เทศบาลเป็นคนเทขยะพอเริ่มเทขยะไม่ไหวก็มากวาดถนนพ่อก็จะเป็นคนไปขายของกับแม่ที่ตลาดก่อนเข้างานเขาอีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้ผ่าเพราะว่าหนูก็ไม่ได้มีเงินเพราะว่ามันต้องจ่ายส่วนต่างเยอะก็เว้นมาหลายปีหลังจากที่ผ่าเข่าข้างหนึ่ง
มากครับดูจากที่งอมันก็โค้งเยอะมากเนาะ แล้วก็กระดูกน่าจะหายไปเยอะมากพวกนี้ต้องใส่เหล็กเสริมคือโดยปกติเราเปลี่ยนผิวแต่ของคุณลุงเนี่ยจากเอ็กซเรย์เนี่ยต้องใส่เหล็กเสริมเข้าไปอีกอันนี้จะเป็นเคสที่หนักมากซึ่งพวกนี้ค่าใช้จ่ายตัวเหล็กที่เสริมเข้าไปนี่จะเกินอีกประมาณเป็นแสนครับ
อยากได้ก็
การออกไปใช้ชีวิตประจำวันแล้วหนูเห็นคนสูงอายุเดินเจ็บหัวเข่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเป็นคนเจ็บแทนเขาอย่างเงี้ยเราจะใช้ชีวิตยังไงทีนี้การมีหัวเข่าที่ปกติเนี่ยเราก็จะสามารถทำให้ชีวิตเราน่ะมันมีค่ามากขึ้นค่ะ